อือหือ
พี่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 กินข้าวกับอะไรอ่ะผมเอาข้าวเหนียวมาซุม
ฮะ อ๋อเอ็งเอาข้าวเหนียวมากินด้วยเหรอ
ใช่ครับ
พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเจ๊เองต้มไก่เว้ยนี่เจ๊แกต้มไก่ เออกำลังคิดเมนูอยู่เลย อยากกินอะไรแปลกๆกับพี่ไหมใช้เนื้อ
อยากกิน ช็อกโกแลต
ซกเล็กเหรอ จัดให้ซกเล็กพริกลาบเหนือพริกลาบแป้ เคยป่ะ
ไม่เคยเลยครั้งแรกครั้งแรก
เออเดี๋ยวจัดให้เองดูรอชมเนื้อมาก็แลกก่อนเลย ได้เนื้อที่ต้องการ จัดแต่งให้เรียบร้อยซอย เรียบร้อยใส่เกลือนะครับคั้นด้วยตะไคร้นะให้เรียบร้อยเลือดให้แตกสุดแล้วใส่พริกลาบลงไป หอมๆเลยพอ อีกหน่อย ใส่พริกลาบลงไปต่ออือหือ ทางนู้นน้ำกำลังเดือดเลยว่ะ เราได้เนื้อแล้วนะได้เนื้อแล้วนำลงไป เดี๋ยวไม่มีเครื่องในอีก กินเครื่องในด้วยเนาะ โซกเล็กโซกเล็ก โซกเล็กพริกลาบหืมลอยอย่างนี้เลย นะ น่ากินว่ะไปดู ไป นัวไว้ก่อนไว้ครึ่ง นะ อีกหน่อยนึง เผ็ดนี่ไม่ต้องเยอะมากเพราะใส่พริกลาบไปแล้วไม่ต้องเยอะ นะน้ำปลาเหมือนเดิมเหมือนลาบเลย ซกเล็กปรุงเหมือนลาบเลย โอเค ใส่ผักให้เรียบร้อย อ่ะ อืม เนี่ยซกเล็กเป็นอย่างเงี้ย อืม หอมมากเลยว่ะ อืม โอ้โหซกเล็กครับซกเล็กสไตล์ใส่พริกลาบเหนือพริกลาบแป้นะเฮ้ย อือหือ เฮ้ยชิม
พี่ช้อน
ตอนนี้เลยเหรอ โอ้โหเฮ้ย มันก็ต้องมีข้าวเหนียวร้อนๆขอชิมสักคำหนึ่งนะ อะไรของเองวะ อือหือช้อนช้อน หอมพริกลาบ หอมตะไคร้ อือหือ อือ อือหือ อย่างคือ ซกเล็กใส่พริกลาบแปะ คือ ไปอีกกินมา ไปเข้ามา กินข้าวกันก่อนเว้ย